ครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ มีหลายรูปทรงหลายแบบนะครับ สวยๆนะครับนี่อันนี้เป็นบ้านนี่ อันนี้เป็นบ้านนะครับ มีห้องนอนมีหน้าต่าง มีที่นั่งพร้อมอ่านะครับ อันนี้จะเป็นหัวโล้นนะครับนี่หัวโล้นเขาเรียกหัวโล้นครับ จะไม่มีที่พิงนะครับนี่ไม่มีที่พิงนะครับ เราก็มีเนี่ยนี่แล้วดูนะครับ ของเราตรงปกนะครับ เสาใหญ่ๆสองสามมือโอบครับนี่เสาใหญ่ๆนะครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับ นี่ยังไม่ทำสีนะครับ นี่คือยังดิบๆอยู่เพิ่งส่งเพิ่งทำเสร็จแล้วก็มาตั้ง แล้วก็เวลาลูกค้าส่งลูกค้าเราจะทำสีนะครับนะครับ ของเรานะครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ ของดีเมืองสุพรรณบุรีครับ ไม่ต้องวางเงินมัดจำนะครับ สั่งมาเลยครับ ไม่ต้องวางเงินมัดจำนะครับ ไม่ต้องวางเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้นครับนี่ของเราตรงปกเลยครับนี่ดูนะครับกำลังทำนี่ตรงปกทุกหลังนะครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับ